คุณกำลังฟัง EVER HEALTHY Podcast เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของชีวิต Ever Healthy Podcast
สวัสดีเพื่อนๆ EVER HEALTHY Podcast ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมารับฟังกันในเรื่อง ถ้าเราหิวระหว่างมื้ออาหารเราจะกินอะไรดี ที่จะไม่เพิ่มไขมันแล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีไปตลอดนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่หิวระหว่างมื้อง่ายมากสมัยก่อนนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทานอะไรดีนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยครับคือเรารู้สึกไม่อิ่มแล้วเราก็ไปกินขนมจุกจิกเนี่ยพวกเราว่าเป็นไงครับ ผลที่ตามมาก็จะทำให้เราอ้วนลงพุงขาใหญ่ก้นใหญ่ถูกไหมครับ เรียกว่าไขมันเยอะสุขภาพก็ไม่ดีมีเซลลูไลท์เต็มขาเลยนะครับ ก็เรียกว่าไม่ work แน่ๆเลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ เสนอไอเดียนะครับ อาหารนะครับที่เราทานได้นะครับ ระหว่างมื้อถ้าเราหิวนะครับ วันไหนที่หิวนะครับนะฮะเราก็ทานได้นะครับ มีอยู่9อย่างนะครับ วันนี้จะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรอันไหนลองเป็นไอเดียกันนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ เป็นหนึ่งในอาหารว่างสุดโปรดของผมเลยนะครับ ก็คือไข่ต้มนั่นเองนะครับ เพราะว่าหาทานง่ายครับ ไม่แพงด้วย แถมไม่ยุ่งยากด้วย ปกติผมเนี่ยจะต้มให้สุกประมาณ 9-12 นาทีนะครับ ทานไข่ต้ม1ลูกครับ ก็อยู่ท้องแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่อิ่มนะครับ เราจะกินไข่ขาวต้มเพิ่มก็ได้นะครับนะฮะก็ใช่ครับนะไข่ขาวต้มครับ เพราะว่าไข่แดงเราจะกินแค่วันละ1ลูกเท่านั้นนะครับ ลูกที่2เราจะไม่กินนะครับ ก็ คือการทานไข่ต้มนะครับ จะเพิ่มสารอาหารดีๆเนี่ย ก็คืออย่างเช่นโปรตีนให้กับตัวเรานะครับ ซึ่ง1วันเนี่ยครับ คนเราต้องการโปรตีนเยอะมากๆเลย ก็คือ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับ ฉะนั้นการกินไข่ขาวเนี่ย โอ้โห คุณกินได้หลายๆใบเลยนะครับ ถ้าไข่ขาวต้มเนาะนะครับ เราจะไม่เอาไปทอดนะครับ ทำให้เราอิ่มไม่อ้วนแน่นอนนะครับ ไข่ต้มนะครับ จะช่วยบำรุงสมอง บำรุงเล็บ บำรุงผมให้แข็งแรงด้วยนะครับ ให้พลังงานแค่ 75-80 กิโลแคลอรี่ต่อลูกเองนะครับ ส่วนไข่ขาวเนี่ยครับ ให้พลังงานแค่ 25 แคลนะครับ ต่อลูกเองนะครับ คือน้อยมากๆ คุณสามารถทานได้เลยนะครับ เวลาคุณหิว เป็นไงครับ อย่างแรกนะฮะ ต่อมาดูอย่างที่2กันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ที่ผมกินบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือข้าวโอ๊ตนะครับ หรือธัญพืชต่างๆนะครับ ก็อยากจะบอกเลยนะครับ ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ก็ผมมักจะเอาไปนะครับ ใส่กับกาแฟ คือผมเป็นคนดื่มกาแฟเนอะผมรักกาแฟมากเลยนะครับผมก็กินอเมริกาโน่ร้อนนะครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีแบบเนื้อมันไม่มีอะไรเคี้ยวหนึบๆนะครับก็เลยใส่ข้าวโอ๊ตเนี่ยครับลงไปสัก1หรือ2ช้อนชานะครับนะฮะก็มีประโยชน์มากๆเลยครับนะกินแล้วก็ดีด้วยหลายคนก็เอาข้าวโอ๊ตเนี่ยมากินกับกรีกโยเกิร์ตก็ได้นะครับนะฮะข้าวโอ๊ตเนี่ยเต็มไปด้วยเส้นใยของอาหารครับทำให้ช่วยระงับความหิวแล้วก็ความอยากอาหารได้นะครับคือใครบางคนอาจจะไม่หิวหรอกนะครับแต่มันอยากไม่เคยกินไงนะฮะก็ข้าวโอ๊ตเนี่ยดีมากๆเลยเส้นใยเยอะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยที่สำคัญคือช่วยในการสลายไขมันนะครับกินแล้วก็อิ่มด้วยนะครับโหอันเนี้ย work มากๆเลยนะครับข้าวโอ๊ตเนี่ยกินแล้วเนี่ยคือแทบจะไม่อ้วนเลยนะครับหรือใครบางคนบอกว่าผมไม่ชอบกินข้าวโอ๊ตนะครับลองเปลี่ยนเป็นเม็ดแมงลักก็ได้นะครับเพราะว่าเม็ดแมงลักก็โอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ช่วยทำให้คนเนี่ยมักจะแบบนิยมกินเวลาลดน้ำหนักนะครับนะเพราะว่ามีสรรพคุณเป็นยาระบายด้วยแล้วก็ช่วยให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะครับก็สามารถนำมาผสมกับเครื่องดื่มต่างๆได้เช่นกันนะครับน้ำขิงน้ำเต้าหู้นะครับก็กินแล้วก็เพลินดีนะครับแถมยังให้พลังงานน้อยมากๆ 0.03 กิโลแคลอรี่ต่อ100 กรัมโอ้โหกินไปเถอะนะฮะรับรองไม่อ้วนแน่นอนนะครับเรามาดูอย่างที่3กันนะครับก็เป็นของโปรดของผมเช่นกันนะครับก็คือถั่วนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นอัลมอนด์ครับเพราะว่านะครับก็ใช้แทนนะครับขนมขบเคี้ยวต่างๆได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไขมันก็ต่ำกว่าถั่วอื่นๆด้วยนะครับปกติถ้าเราไปซื้อตามสะดวกซื้อครับหรือในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะก็จะมีเกลือนะครับผมก็แนะนำให้เขย่าเกลือออกหน่อยนะครับเอาเกลือออกหน่อยอย่างผมเนี่ยผมก็จะล้างเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากจะกินโซเดียมเยอะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวบวมได้นะครับอัลมอนด์เนี่ยครับก็จะมีคุณสมบัติเลยคือเป็นแหล่งสารอาหารที่จะช่วยเผาผลาญ ของเราเนี่ยครับเผาผลาญเราเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอุดมไปด้วยโอเมก้า3ดีต่อสุขภาพและสมองด้วยนะครับทานแล้วก็รู้สึกอิ่มด้วยแล้วก็เราได้เคี้ยวด้วยเราก็รู้สึกว่าโหอยู่ท้อง แคลอรี่เหรอครับ30กรัมนะครับประมาณ20เม็ดนะครับก็ให้พลังงานประมาณ100กิโลแคลอรี่นะครับก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารที่กินแล้วก็ไม่อ้วนเหมือนกัน นะครับอีกอันนึงนะครับก็เรามาดูนะครับหมวดที่เป็นเครื่องดื่มกันบ้างนะครับอย่างที่4นะก็คือผมแนะนำให้เป็นนมจืดนะครับหรือน้ำเต้าหู้อย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือว่าเป็นแหล่งนะครับที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับก็นมจืดมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนมพองมันเนยนม UHT นมพาสเจอไรส์นะครับแล้วก็อีกหลากหลายมากมายนะครับซึ่ง นมที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยเป็นนมพร่องมันเนยดีกว่านะครับเพราะว่าให้พลังงานต่ำนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยแคลเซียมด้วยนะครับคือถ้าไม่หวานได้จะดีมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้มีหลากหลายนะครับให้เราเลือกใช้นะครับดื่มแล้วอิ่มแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะครับ1แก้วเนี่ยประมาณ40กิโลแคลอรี่เองครับนะฮะเรามาดูอย่างที่5กันนะครับก็คือโยเกิร์ตนะครับก็คืออยากจะเน้นเป็นรสธรรมชาติมากกว่านะครับถ้าใครสามารถกินเป็นกรีกโยเกิร์ตได้จะดีกว่ามากครับเพราะว่าไขมันไม่มีเลยนะครับนะฮะก็นะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยชอบเอามากินเป็นอาหารว่างเวลาหิวนะครับเพราะว่านะครับก็เรียกว่าเขามาผสมกับธัญพืชอบกรอบผสมกับกราโนล่าได้นะครับก็ช่วยเพิ่ม texture ในการกินมันก็ได้อรรถรสมากขึ้นเนาะนะครับทานแล้วก็อยู่ท้องมากเลยนะครับโยเกิร์ตนะแล้วก็เป็นมีแต่ของดีๆครับก็ช่วยระบบขับถ่ายของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับใครท้องผูกเนี่ยผมว่าหาโยเกิร์ตนะมาทานหากรีกโยเกิร์ตมาทานก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเรียกว่าระบายท้องได้ดีแต่ไม่ได้เป็นตัวระบายอะไรนะครับก็เรียกว่าทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะครับเรามาดูตัวที่6นะครับเรามาดูในหมู่ของแบบในหมวดหมู่ของผักกันบ้างหลายคนชอบกินผักเป็นอาหารว่างนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำนะครับให้เป็นผักบรอกโคลีนะครับซึ่งเป็นผักที่อร่อยกรอบทานง่ายด้วยนะครับแล้วก็ไม่ขมด้วยนะครับสรรพคุณเยอะเลยครับเช่นช่วยเผาผลาญไขมันหน้าท้องนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับช่วยต้านมะเร็งหลายชนิดเลยนะครับเห็นแบบนี้ต้องมาลองทานกันนะครับผมว่านะครับเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มเนี่ยได้ดีเลยนะครับ คือ1ถ้วยนะครับบรอกโคลีเนี่ยประมาณ30กิโลแคลอรี่เองต่ำมากๆเลยนะครับอย่างที่7ครับกล้วยหอมนะครับก็เป็นอีกหลายคนเนี่ยหลายๆคนชอบมากๆเลยเพราะว่านะฮะซื้อง่ายหาง่าย ราคาก็ถูกนะครับ1ลูกให้พลังงานประมาณ90กิโลแคลอรี่นะครับแต่ผมบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะถ้าเราจะกินกล้วยหอมพยายามเลือกลูกที่มันไม่สุกมากนะครับเพราะว่าน้ำตาลจะน้อยหน่อยนะครับ ก็คือ90กิโลแคลอรี่เนี่ยถือว่าปริมาณพอเหมาะนะครับระหว่างมื้อหรือใครบางคนรู้สึกว่า1ลูกเนี่ยมันใหญ่ไปนะครับเรากินครึ่งลูกก็ได้นะครับก็ถือว่าดีเลยมีน้ำตาลนิดหน่อยก็แบบพอโอเคนะครับแล้วก็คือกินกล้วยเนี่ยไปแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังงานนะครับให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีเรี่ยวมีแรงนะครับอิ่มท้องด้วยนะครับกล้วยจึงเหมาะกับการทานออกก่อนออกกำลังกายด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยก่อนออกกำลังกายแล้วรู้สึกแบบโหท้องโล่งๆนะครับคุณกินกล้วยเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับก็ใครบางคนเนี่ยรู้สึกว่าโหกินกล้วยอย่างเดียวแต่บางทีมันกินไม่ได้นะครับคุณลองหั่นเป็นแว่นๆนะครับแล้วก็ เอามากินกับขนมปังโฮลวีตอย่างนี้ก็ได้นะครับหยดน้ำผึ้งไปนิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ไม่ได้อ้วนอะไรมากนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเรามาดูอย่างที่8กันนะครับเป็นผลไม้กันบ้างนะครับผมก็ขอเลือกเป็นฝรั่งนั่นเองนะครับผลไม้ไทยๆนะครับแต่ผมว่าเฮ้ยดีมีประโยชน์มากเลยนะครับฝรั่งเนี่ยผมเลือกให้เป็นอย่างที่ไม่สุกมากนะครับเพราะว่าน้ำตาลจะน้อยเหมือนกล้วยเลยนะครับแต่ว่าฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีสูงมากๆนะครับแล้วก็นะครับทำให้ไม่เพิ่มไขมันด้วยนะครับแถมยังมีไฟเบอร์มีกากใยอาหารนะครับช่วยระบบขับถ่ายนะบอกเลยนะครับว่าฝรั่งเนี่ยแค่ครึ่งลูกเนี่ยก็เรียกว่าเราอิ่มท้องเลยนะครับ1ลูกเนี่ยให้พลังงานแค่45กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับสุดท้ายครับนะครับเป็นแบบของโปรดของสาวๆหลายๆคนหรือคนลดน้ำหนักหลายๆคนที่จะกินเลยนะครับก็คือแอปเปิลเขียวนะครับ ผมว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วนะครับคือมีความหวานหน่อยๆมีความเปรี้ยวนิดๆนะครับโหกินและอร่อยมากๆเลยนะครับคือมีน้ำตาลแค่ประมาณ9กรัมเองนะครับต่อลูกนะครับแล้วก็ให้พลังงานเนี่ยประมาณ 50-55 กิโลแคลอรี่เองนะครับพลังงานไม่ได้เยอะอะไรเลยแต่ว่าทำให้เราอิ่มอยู่ท้องนะครับมีคุณสมบัติดีด้วยนะก็คือช่วยดักจับไขมันนะครับเพิ่มระบบเผาผลาญเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือเอาไป mix กินกับอะไรก็อร่อยกินกับโยเกิร์ตก็ได้กินกับนะครับเขาเรียกว่าข้าวโอ๊ตก็ได้นะครับก็เรียกว่าเป็น good combination ของอาหารเลยนะครับเป็นไงครับ9อย่างนะครับนะก็ถือว่าแบบสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับนะก็อยากจะเสนอเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับได้เลือกอาหารที่หิวเนาะเราก็สามารถทานได้อย่างสบายใจนะครับเอาจริงๆถ้าวันไหนเราไม่หิวหรือแค่อยากเนี่ยไม่ต้องทานนะครับจะได้เพิ่มเวลาในการ burning zone ให้กับตัวเราเองมากขึ้นด้วยนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับพรุ่งนี้นะครับจะมีเรื่องสุขภาพดีๆเนี่ยรอพวกเราอีกนะครับยังไงแล้วเนี่ยเข้ามาฟังกันใหม่นะครับคุณจะได้นำความรู้เนี่ยไปปรับใช้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองกับครอบครัวหรือคนที่คุณรักได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Ever Healthy Podcast เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของชีวิต Ever Healthy Podcast.